ชาวสวนทุเรียนครบุรีกว่า ขนทุเรียนมากว่า 20 ตันค่ะ เพื่อมาร่วมงานทุเรียนต้นน้ำมูลโคราช at ครบุรีครั้งที่ 3 ค่ะ เมื่อวันที่ 19 ถึง 20 กรกฎาคมที่ผ่านมาหน้าสนามที่ว่าการอำเภอครบุรี จังหวัดนครราชสีมา ทางชมรมผู้ปลูกทุเรียนอำเภอครบุรี ร่วมกับภาครัฐและภาคเอกชน จัดงานทุเรียนต้นน้ำมูลโคราช at ครบุรีครั้งที่ 3 เพื่อประชาสัมพันธ์ทุเรียนครบุรีให้รู้จักมากยิ่งขึ้น ภายใต้สโลแกนกลิ่นอ่อนเนียนนุ่มละมุนลิ้น และสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้า ด้วยนโยบายตัดแก่เพราะแคร์คุณ เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ค้าและผู้ซื้อได้มาเจอกันโดยตรง โดยมีทางด้านนายอภิชาเลิศพัชรกมล สส เขต 10 พรรคเพื่อไทย และนายอาทิตย์หวังสุภกิจโกศล สส เขต 11 พรรคเพื่อไทย และนายพีรวัฒน์ธีรวัฒนา นายอำเภอครบุรีร่วมกันเปิดงาน ซึ่งภายในงานมีเกษตรกรชาวสวนทุเรียนในอำเภอครบุรี ได้นำทุเรียนสายพันธุ์ต่างๆ ที่ปลูกขึ้นมาวางจำหน่าย ให้แก่นักท่องเที่ยวกว่า 35 สวน รวมไปถึงยังมีสินค้าโอท็อปอื่นๆ อีกมากมาย การประมูลทุเรียนเพื่อนำเงินรายได้ไปสมทบในกองทุนพัฒนาคุณภาพชีวิต ชุมชนอำเภอครบุรี ซึ่งทางด้านนายประยูรทองบอนประธานชมรมผู้ปลูกทุเรียนอำเภอครบุรีกล่าวว่า การจัดงานทุเรียนต้นน้ำมูลโคราช at ครบุรีนั้นจัดมาต่อเนื่องเป็นปีที่ 3 แล้ว จนได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชน ภายใต้ความเป็นเอกลักษณ์ของสโลแกนที่ว่า กลิ่นอ่อนเนียนนุ่มละมุนลิ้น เน้นการรณรงค์ให้ชาวสวนทุเรียนตัดทุเรียนส่งจำหน่ายแบบมีคุณภาพ ด้วยโครงการตัดแก่เพราะแคร์คุณ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้ามากขึ้น ซึ่งในแต่ละปีนั้นจะมีชาวโคราชและจากที่ต่างๆ หลั่งไหลมาซื้อทุเรียนครบุรีในงาน ปีละกว่า 20,000 คน สร้างเม็ดเงินกว่า 10 ล้านบาท ซึ่งในงานนี้ยังมีเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนในอำเภอครบุรีนำทุเรียนมาวางจำหน่ายกว่า 35 สวน เตรียมทุเรียนมามากกว่า 20 ตันเลยทีเดียวค่ะ โดยราคาจำหน่ายอยู่ที่กิโลกรัมละ 120 บาทเป็นต้นไปค่ะ